Love you I say goodbye my dearest.
Quinnies ใช่ไหมคะทุกคน คือแบบคือไล่คุยกับเพื่อนทีละคนน่ะ เพื่อนก็บอกว่าโอเคโอเคโอเค แต่ว่าแค่ยังไม่ได้คุยกันทั้งหมดทุกคนเฉยๆทุกคน ใช่ ส่วนเพลงที่ออกมาแล้ว มันก็เพราะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ใช่ที่สุด ใช่ค่ะ ถามว่ามันเพราะมันฟังติดหูมันแบบมันก็ได้แหละได้ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ที่สุดอะไรเงี้ย เราก็เลยจะมา สี่คนพร้อมสี่คนคุยไปแล้ว แล้วก็ พี่แก้วก็คุยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่มันแค่มันคุยแยกอะทุกคนมันยังไม่ได้คุยพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคน get feel ไหม เออ ใช่แบบเดี๋ยวคุยคนนั้นทีละคนเดี๋ยวคุยสองคนคนนี้เดี๋ยวคุยหนึ่งคนคนนี้มันก็ยังไม่ครบกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ย จะคุยแบบ มีเวลา น่าจะมีเวลาแหละ เออ น่าแบบว่าขอคุยให้เสร็จเรียบร้อยฟันธงทุกคนแล้ว ก็จะได้ไปคุยกับครูต่อเพราะว่าครูเขาก็ส่งเพลง demo อันเนี้ยที่เต็มเพลงมาให้ฟังแล้วอะไรเงี้ย ใช่ใช่ ก็คือถ้ายังไม่ได้คุยพร้อมกัน ซึ่งคิดว่าภายใน3วันเนี้ยที่ไปเที่ยวกันเนี่ย ต้องได้คุยอ่ะมันต้องได้คุยแล้ว เพราะมันจะได้วางแผนถูกว่าเราจะไปต่อหรือเราจะยังไงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ย เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ทุกคนบอกให้ทุกคนรู้แน่นอนค่ะ ใช่ ว่ามันจะไปต่อ ไหมอะไรยังไงค่ะ ใช่ ถ้าแมสจะทำต่อไหม อุ๊ย เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกัน ถ้ามันมีแบบงานติดต่อมาเป็นจ็อบอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ รับ ละมั้งคะทุกคน ใช่ ต้องถามกับเพื่อนๆอีกที่เหลือด้วยว่าเพื่อนๆโอเคและสะดวกใจไหม ใช่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆโอเค ฉันก็โอเค
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
เช่นซากุระที่ยังสวยงามตลอดไป ใช่เลยเพราะว่าฉัน นั้นจะไม่ไปไหนไกลยังอยู่เสมอ ฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นอยู่ที่ใด